อย่าเถียงกับคนโง่ ลากับเสือพากันเถียงกันว่าหญ้าเป็นสีหยัง ลาบอกว่าหญ้าเป็นสีฟ้า ส่วนเสือบอกว่าหญ้าเป็นสีเขียว ทั้งสองเถียงกันอยู่ แต่ก็บ่สามารถตัดสินกันได้ สะนั้นพวกเขาจึงได้ไปหาสิงโตที่เป็นราชาแห่งป่า เพื่อตัดสินว่าหญ้าเป็นสีหยังแท้ พอไปฮอดสิงโตลาก็ได้เว้าขึ้นว่า ราชาป่า หญ้านี่เป็นสีฟ้าแม่นบ่ เสือบ่ยอมฟังข้อย จนข้อยต้องมาหาเจ้าเพื่อตัดสินให้ว่าหญ้าเป็นสีใดกันแท้ สิงโตตอบไปว่า แม่น หญ้าเป็นสีฟ้า สะนั้นข้อยจะลงโทษให้เสือต้องเงียบเป็นเวลาห้าปี ลาโตนั้นก็ดีใจและเว้ากับเสือว่า เห็นบ่ หญ้าเป็นสีฟ้า เจ้าบ่ฟังความข้อย แล้วมันก็จากไป ส่วนเสือก็ยอมรับโทษให้เงียบเป็นเวลาห้าปี แต่ก่อนที่มันจะรับโทษมันมีหยังคาใจ มันจึงถามสิงกลับไปว่า เป็นหยังเจ้าจึงว่าหญ้าเป็นสีฟ้าทั้งที่หญ้าเป็นสีเขียว สิงโตตอบกลับมาว่า แม่น หญ้าเป็นสีเขียว แต่ที่ข้อยใส่โทษเจ้านั้นบ่แม่นเป็นเพราะว่าหญ้านี้เป็นสีฟ้าหรือสีเขียว มันเป็นเพราะว่าเจ้าเอาเวลาไปเถียงกับลาที่เป็นสัตว์ที่โง่และโต้เถียงกับลาวจนเฮ็ดให้ข้อยต้องเสียเวลา ทั้งที่เจ้าเป็นสัตว์ที่ฉลาดและองอาจกล้าหาญ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ในโลกนี้ยังมีหลายคนที่คิดคือกันกับลา